สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำสีผมให้กับลูกค้าค่ะ ค่ะ ผมลูกค้าก็เป็นผมหยักโศกนะคะ เส้นใหญ่แล้วก็มีหงอกบ้างนะคะ ค่ะ เขาต้องการจะได้สีน้ำตาลประกายม่วงนะคะ ค่ะ เราก็จะทำลงสีให้เขาค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ทานะคะ วาสลีนรอบๆนะคะ รอบใบหน้านะคะ ตามหน้าผาก ตามหูแล้วก็ท้ายทอยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สีซึมเข้าไปในผิวนะคะ ค่ะ เราใช้สีวันนี้ก็สีเบอริน่า เอ สาม นะคะ เป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ ค่ะ แล้วก็ผสมกับ ลอรีออลนะคะ สีบอลเข้มนะคะ ค่ะ ผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ สัดส่วนนะคะ แล้วก็ ตามไปด้วยแม่สีม่วงนะคะ แม่สีม่วงก็ประมาณเจ็ดกรัมนะคะ แล้วก็ แม่สีน้ำตาลค่ะ ก็ประมาณเจ็ดกรัมนะคะ เนื้อครีมทั้งหมดนะคะ หนึ่งส่วนต่อไฮโดรเจนโพออกไซด์หนึ่งส่วนค่ะ ผสมแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาลงนะคะ ตอนที่เราลงนี่เราจะลงตรงปลายก่อนนะคะ เราจะเว้นโคนไว้นะคะ ประมาณเกือบหนึ่งนิ้วนะคะ เราจะ นวดนวดนะคะ เพราะว่าผมเส้นใหญ่มากนะคะ เพื่อให้สีซึมเข้าไปในเนื้อได้ดีนะคะ ก็ต้องนวดนวดมันจะได้เนียนนะคะ หลังจากที่ทำสีแล้วเส้นผมจะเนียนสวยสลวยนะคะ ค่ะ เว้นโคนไว้นะคะ ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เราจะมาทำโคนทีหลังนะคะ เพราะว่าเราใช้ไฮโดรเจนโพออกไซด์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราลงไปทั้งโคนทั้งปลายเนี่ย จะทำให้โคนนั้นสว่างนะคะ สีไม่เท่ากันนะคะ แต่สี แต่ผมนี่เป็นผมธรรมชาติที่แข็งแรงมาก เราก็ตัดสินใจใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อจะให้สีนี่มีประกาย มีประกายมากขึ้นนะคะ ค่ะ ทำไปรอบๆศีรษะนะคะ พอทำเสร็จปุ๊บ เราก็ลงโคลนได้ทันทีเลยค่ะ นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาลงที่โคลนนะคะ ลงให้ทั่วนะคะ แล้วก็ใช้หวีนะคะ หวีทะลุนะคะ คือหวีให้ทั่วนะคะ ทุกเส้นผมจะได้แบบว่ามีความฉ่ำเท่าๆกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้พลาสติกแรปค่ะ แรปยาวนะคะ แล้วก็ใช้ไดร์ด้วยอุณหภูมิปานกลางนะคะ เป่ารอบๆนะคะ อ่า รอบๆศีรษะใช้มือประคองนะคะ ไม่ให้ความร้อนไปโดนหูหรือว่าโดนใบหน้าของลูกค้านะคะ ค่ะ ก็ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีก็เช็คดูนะคะ ถ้าได้แล้วนะคะ ก็นำลูกค้าไปสระด้วยแชมพูหนึ่งครั้งตามด้วยทรีทเมนต์นะคะ เอามาเป่าไดร์ค่ะ ก็จะได้เป็นประกายนะคะ น้ำตาลประกายม่วงนะคะ สวยงามค่ะ ลูกค้าก็แฮปปี้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ